สวิตช์แสงแดดก็จะเป็นสวิตช์ไฟฟ้าอัตโนมัติที่จะทำงานตามปริมาณแสงแดดครับ ถ้าแสงแดดมากนะครับ สวิตช์จะเปิดวงจรหลอดไฟก็จะดับครับ แต่ถ้าแสงแดดน้อยนะครับ สวิตช์จะต่อวงจรหลอดไฟก็จะสว่างครับ โดยสวิตช์แสงรุ่นนี้นะครับ สายสีดำก็คือสายลายด้านไฟเข้า สายสีแดงคือสายลายทางด้านไฟออก และสายสีขาวก็คือสาย neutral ของสวิตช์แสงครับ การต่อสายแบบพื้นฐานนะครับ แล้วก็จะต่อสายลายมาเข้ากับสายลายด้านไฟเข้าของสวิตช์แสงในสายเส้นสีดำครับ และต่อสายลายด้านไฟออกของสวิตช์แสงในสายเส้นสีแดงนะครับ ไปต่อกับสายลายที่ไปยังขั้ว L ของโคมไฟ และเดินสาย neutral นะครับ ต่อไปยังขั้ว N ของโคมไฟครับ ส่วนสาย neutral ของสวิตช์แสงในสายเส้นสีขาวนะครับ ก็จะต่อเข้ากับสาย neutral เส้นนี้ด้วยครับ และถ้าเพื่อนๆมีโคมไฟมากกว่าหนึ่งโคมนะครับ ก็ต่อสายลายและสาย neutral แยกไปเข้าขั้ว L และขั้ว N ของโคมไฟดังรูปวงจรตัวอย่างนี้ครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับ ไฟจะมารอที่สวิตช์แสงครับ ในขณะที่แสงแดดมากนะครับ สวิตช์แสงจะตัดวงจรหลอดไฟจะไม่สว่างนะครับ แต่เมื่อแสงแดดน้อยนะครับ สวิตช์แสงจะต่อวงจรหลอดไฟจึงสว่างครับ ในกรณีที่เพื่อนๆต่อสวิตช์แสงเพิ่มจากวงจรแสงสว่างเดิมนะครับ เราจะทำการแก้ไขสายโดยจะเพิ่มสวิตช์แสงระหว่างสายที่ออกจากสวิตช์ไปยังโคมไฟครับ โดยจะต่อสายลายเส้นที่ออกจากสวิตช์นะครับ มายังสายลายทางด้านไฟเข้าของสวิตช์แสงในสายเส้นสีดำครับ และต่อสายลายทางด้านไฟออกของสวิตช์แสงในสายเส้นสีแดง กับสายลายที่ไปยังขั้ว L ของโคมไฟครับ และต่อสาย neutral ของสวิตช์แสงนะครับ เข้ากับสาย neutral ของวงจรดังรูปวงจรตัวอย่างนี้ครับ เมื่อทำการจ่ายไฟเข้ามาในวงจรโดยการเปิดสวิตช์นะครับ ไฟก็จะมารอที่สวิตช์แสงครับ ในขณะที่แสงแดดมากนะครับ สวิตช์แสงจะตัดวงจร หลอดไฟก็จะไม่สว่างครับ แต่เมื่อแสงแดดน้อยนะครับ สวิตช์แสงจะต่อวงจร หลอดไฟก็จะสว่างครับ ซึ่งข้อดีของการที่มีสวิตช์นะครับคือเพื่อนๆสามารถปิดไฟได้ในเวลากลางคืนหากไม่ต้องการที่จะเปิดไฟจนถึงตอนเช้าครับ แต่ข้อเสียนะครับก็คือถ้าหากเพื่อนๆปิดสวิตช์ทิ้งไว้เวลากลางคืนนะครับสวิตช์แสงก็จะไม่ได้ทำงานหลอดไฟก็จะไม่สว่างครับ ถ้าหากเพื่อนๆต้องการเปิดและปิดไฟได้เองในเวลากลางวันและกลางคืนนะครับเราจะแก้ไขวงจรนี้โดยการเพิ่มสวิตช์สามทางเข้ามาครับ โดยจะต่อสายลายนะครับเข้าที่ขั้วในหมายเลขศูนย์ของสวิตช์สามทางและต่อสายลายออกจากขั้วในหมายเลขสามของสวิตช์สามทางไปยังสวิตช์ทางเดียวครับ ต่อไปก็จะต่อสายลายนะครับออกจากขั้วในหมายเลขหนึ่งของสวิตช์สามทางไปต่อกับสายลายทางด้านไฟเข้าของสวิตช์แสงในสายเส้นสีดำครับ และต่อสายลายด้านไฟออกของสวิตช์แสงในสายเส้นสีแดงนะครับเข้ากับสายลายในเส้นที่ออกจากสวิตช์ทางเดียวไปยังขั้ว L ของโคมไฟครับ และต่อสาย neutral ของสวิตช์แสงนะครับไปยังสาย neutral ของวงจรดังรูปวงจรตัวอย่างนี้ครับ โดยวงจรนี้นะครับเราจะใช้สวิตช์สามทางเป็นตัวเลือกนะครับว่าจะให้สวิตช์แสงทำงานหรือจะเปิดปิดไฟเองผ่านทางสวิตช์ทางเดียวครับ เมื่อจ่ายไฟเข้ามาในวงจรนะครับหากเรากดที่สวิตช์ทางเดียวแล้วไฟไม่ติดแสดงว่าตอนนี้นะครับไฟมารอที่สวิตช์แสงครับ และเมื่อแสงแดดน้อยนะครับสวิตช์แสงจะต่อวงจรหลอดไฟก็จะสว่างครับ และเมื่อแสงแดดมากนะครับสวิตช์แสงก็จะตัดวงจรหลอดไฟจึงดับครับ ซึ่งข้อดีของการต่อสายแบบนี้นะครับเพื่อนๆสามารถปิดไฟได้เองในเวลากลางคืนโดยที่ไม่ต้องเปิดไฟให้สว่างถึงตอนเช้าครับ และนอกจากนี้นะครับเราก็ยังสามารถเปิดและปิดไฟได้เองทั้งในเวลากลางวันและกลางคืนครับ หากเพื่อนๆชอบคลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สนใจสวิตช์แสงแบบสามสายนะครับผมจะวางรายละเอียดช่องทางการสั่งสินค้าออนไลน์ให้ที่ช่องคอมเมนต์นะครับ